Samsung Galaxy A35 หลุดคะแนนทดสอบบน Geekbench อาจจะใช้ชิปเซตเป็น Exynos 1380 ก็ได้นะครับ ถือว่าน่าสนใจมากเลย สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน หลังจากที่ Samsung ได้เริ่มทยอยเปิดตัวโทรศัพท์มือถือตระกูล A Series นะครับมาหลายรุ่นด้วยกัน ล่าสุดนะครับตอนนี้เนี่ยมีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถืออีก 2 ตัวที่มีความน่าสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็น Galaxy A35 และ Galaxy A55 นะครับที่จะเปิดตัวตามกันออกมา ซึ่งล่าสุดนะครับข้อมูลของ Galaxy A35 เนี่ยได้มีการถูกเปิดเผยในเรื่องของการทดสอบบนฐานข้อมูลต่างๆเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมเผยถึงสเปคชิปเซตและก็หน่วยประมวลผลด้วยนะครับ ข้อมูลบน Geekbench ของ Samsung Galaxy A35 ในรหัส SMA 356U นะครับซึ่งเป็นรหัสรุ่นที่วางจำหน่ายในสหรัฐอเมริกาโดยข้อมูลในหน่วยประมวลผลตัวนี้นะครับเป็นรุ่นที่มีเมนบอร์ดรหัส SE 5E นะครับ883 ซึ่งใช้ชิปเซตตรงกับ Exynos 1380 แล้วมาพร้อมกับ CPU นะครับที่ค่อนข้างน่าสนใจด้วย CPU 2 กิกนะครับแล้วก็4 core 2.4 กิกอีก 4 core นะครับเมื่อข้อมูลล่าสุดเนี่ยเปิดเผยยืนยันไปไกลๆแล้วแหละว่าตัว Galaxy นะครับที่ใช้ชิปเซต Galaxy A54 เนี่ยที่จะเปิดตัวในปีนี้ก็คือ A55 เนี่ยรุ่นที่คาดการณ์ที่จะใช้ชิปเซตตัวนี้ก็คือ Exynos 1480 ด้วยนะครับพูดง่ายๆคือ A35 เนี่ยอัพชิปเซตขึ้นมาเป็นตัวใหม่ และ Galaxy A55 ก็คงตัวใหม่ด้วยเช่นเดียวกันอะไรอย่างนี้นะครับจากข้อมูลที่เห็นกันมาเนาะ Galaxy A35 ตัวนี้จะให้แรมมา6 กิกนะครับแล้วก็จะแสดงให้เห็นถึงข้อมูลบน Geekbench 5 นะครับได้คะแนนถึง697 แต้มแบบ Single Core นะครับแล้วก็ 2,332 แต้มแบบ Multi Core โดยเครื่องเนี่ยจะติดตั้งนะครับ One UI 6 และ Android 14 มาให้ด้วยนะครับหากดูจากภาพ render ที่หลุดออกมานะครับดีไซน์ของ Galaxy A35 เนี่ยยังคงคล้ายเดิมกับรุ่นก่อนหน้านี้นะครับขนาดหน้าจอ 6.6 นิ้ว Panel Super AMOLED Full HD Plus Refresh Rate 120 Hz นะครับพร้อมกับความนูนแบบ Key Island ด้วยนะครับในเรื่องของดีไซน์ของเขา กล้องหลังเลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซล OIS กันสั่นนะครับ Ultra Wide 8 ล้านพิกเซล Macro 2 ล้านพิกเซลนะครับ แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์การชาร์จที่เร็ว 25 วัตต์ คาดการณ์ว่าจะเปิดตัวในช่วงไตรมาสที่ 2 ของปีนี้นะครับ พร้อมกับ Galaxy A55 เลยเหมือนเดิม ก็มารอดูกันนะครับ ถ้ามือถือรุ่นนี้เปิดตัว
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย